Ooh, ooh, you get to be someone.
การจู่โจมของ Shadow Demon กูมันเกินเบอร์ เอส ดี กูมันโหดมากนะเว้ยกูจะบอกให้มัน streak win แบบแบบเวอร์ก็มึงดูดิตัดสิบเจ็ดเกมอ่ะ ก็สิบเจ็ดเกมแพ้ตัดมาปึ๊บลบ ตัวนอกก็ต้องเฮ้ย ไอ้ไฟ no vision ก็พีดีเล่นซับอีกฝั่งหนึ่งเอา vision จากไหนเนี่ย นาซาต้องคอมเมนต์กูอ่ะ
นาซา
ส่งกูออกไปนอกกาแล็กซี่ตำแหน่งอื่นกูว่ากูยังไม่ไหวว่ะเจ็ดแม่เดินผ่านเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังมึนเลย ตูคลิปไม่โดนเลยดิประเด็นมันอ่ะ ก็ สี่ เค ไม่เล่นนะครับเย็ดมากฮะเมื่อมีตัวอื่นเล่นฮะ ชลียูนายโอไลออนลูน่าที่ลูน่านี่เจอ เอส ดี แป๊บนึง ก็เจอ เอส ดี กูไปอีกรอบสื่อ ไม่แต่ไลออนมันก็ดูดตัวปลอมกูได้แต่ลูน่ามันไม่ชอบ เอส ดี เว้ย
The battle begins.
ไอ้เจนี่เขาเหวอ
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
พี่ดี้สูบบุหรี่ริมห้องกลิ่นก็ลอยเข้าอยู่ดีภาพโชว์สตรีมเลยได้ไหมครับคิดถึงวันวานครับ
กูได้รองเท้าเลย โอ้โหได้ทุกอย่างเลยปลดเซนที่บล็อกแคมโอ้โหพี่ดี เอาดิ เอาไปก่อนห้าทีได้วูบทำมานาแป๊บ
Money to burn. Your bottom tower is under attack.
อยู่ได้ มันปากหวานได้ โชว์โชว์โชว์ โชว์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 นี่
Your middle tower is under attack.
ตะเกียร์เดวอตคำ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 
Your top tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ไม่ตอบไม่เอาอยู่ตอน นี้
Your top tower is under attack.
แล้วกูอันตีทันไงพี่ดี้ พี่ดี้อันตีทันนะน้องเป็นไงอ่ะพี่ดี้สวนให้ได้สองอ่ะ
Attack. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack.
กูไม่ เข้าใจเหมือนกันทำเหี้ยวะ
Your middle tower has fallen.
ไม่มีอันตีได้หน่อย
The enemy's top tower has fallen.
เล่น SC อย่างแรกควรออกอะไรดีครับพี่ดี้ ออกคทาฟ้าหรือออกเกม
มันช็อตกูอะดิ
Tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ว่าละ แม่งตัดก้า
Your middle tower is under attack.
โอ้โหเซฟไม่ทันมันเป็นคลิกไว้นั่นโทษทีว่าเพื่อน อ้อ เป็นไรได้อยู่
Not now.
เมื่อกี้กูเป็นคลิกฟังก์ชันของอันนี้อยู่เว้ยมันเข้าฟังก์ชันฟังก์ชันหุบได้อย่างอยู่จริงๆ save Prophet ได้
So cold.
Now you exist where my shadow now. Double kill. For my cause a lower state of
Of course.
โอ้โหโดนตัวปลอมจุกไอ้สัตว์ตากูจะบอดเจ็ดแม่
Be knighted.
โอ้โหแล้วกูโดนเข้าหลังนะเหยียดแม่ไปแล้วไม่มี
Not so fast. I stop.
ตาตัวเองตัวปลอมดีอยู่ได้อยู่แม่ที่น่ารักมันเอาดูยอมตายอันนี้คุ้มแต่วิ่งไม่ได้ด้วยเฮียแล้วมันไม่จี้
Has fallen to the Radiant.
Follow.
Fear magic.
Feed the trees.
ใส่ตายแก
Radiant's courier has been killed.
แม่
Rising for my cause.
Held your feet to the fire.
จัสตันจัสตันจัสตัน
My flesh. The second domination.
โอ้โหอันนี้ไม่ทันแม่
Let the sky
ผมอยู่
honor me.
พีเครอดอะไรเลือดมันห้าพันไหนแม่ทุเรศหมาจัด
Dire's structures are fortified. The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's top tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
แต่ เอส ดีไม่เก่ง จริง
You now have mega creeps.
มัน ถ้ามันมีของส่งเข้าเลทได้มันมันเดือดกว่า
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Radiant victory!
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
ในรอบกี่เดือนวะเนี้ย .เอ สอง
ง่ายดีก็กูทำดี เหยียดแม่เลี้ยงเลนสิบนาทีมึงดูลูน่าหกพันนะครับ อิมเพคห้ามันเยอะเกินน้อง คอมเมนต์อีกแล้ว